สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ อยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ว่างนะคะมาถ่ายคลิปนะคะ ชมนะคะ สวนที่พี่นพเก้านะคะ คุณแม่คำเสนแล้วก็น้องอันดานะคะ ที่ทำงานนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ โดยรวมนะคะ วันนี้ก็อากาศดีด้วยนะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆก็จะเต็มไปด้วยนะคะ ป่ามันนะคะ แล้วก็ป่ายางนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ป่าต้นสับปะรดนะคะ อันนี้ก็เป็นสระนะคะ เป็นสระแต่ก่อนก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ จะนั่งเรือนะคะ ล่องเรือนะคะ เนี่ยบริเวณนี้นะคะ เป็นสระใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตลาดน้ำนะคะ แต่ก่อนนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวนะคะ ทัวร์จีนมานะคะ ก็จะนั่งจะจะนั่งรถ รถอะไรนะคะ รถล่องเนาะ โอ้ไม่ใช่ รถ รถแบบรถนำเที่ยวค่ะ คุณแม่ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เป็นรถนำเที่ยวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะนำเที่ยวรอบๆนี้นะคะ ก็จะฝั่งนู้นก็จะเป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะ แผนแผนที่ประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยนะคะ ดอกบัวนะคะ เต็มสระเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ นี่นะคะ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดน้ำนะคะ แต่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็พิษโควิดนะคะ เพราะพิษโควิดนะคะ ถึงได้กลับมาเป็นสภาพนะคะรกร้างนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมังคุดนะคะ ต้นมังคุดนะคะ นี่นะคะ วันนี้บรรยากาศก็โอเคด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ บรรยากาศดีด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะคะ ดอกบัวงามๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพนะคะ นี่นะคะ แพนะคะ แล้วก็มีแต่ดอกบัวนะคะ เยอะแยะนะคะ แต่ก่อนตรง ตรงนั้นน่าจะเป็นกังหันนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ก็กังหันไม่มีแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนะคะ สวนผลไม้นะคะ นี่นะคะ แต่ก่อนก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็คิดถึงซะเหลือเกินนะคะ คุณแม่คะ นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆนะคะ นี่นะคะ แต่ก่อนก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เต็มนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็นั่งเรือด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นนานะคะ เป็นที่ปลูกข้าวนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นาข้าวนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศของสวนไทยนะคะ แต่ก่อนนะคะ ก็คิดถึงนักท่องเที่ยวซะเหลือเกินนะคะ คุณแม่คะ นี่นะคะ แต่ก่อนตัวนี้ก็จะปลูกข้าวนะคะ ก็จะปลูกข้าว นี่นะคะ ก็จะมีกองฟางนะคะ กองฟาง ก็จะมีน้องควายนะคะ น้องควาย นี่นะคะ เป็นรูปปั้นนะคะ เป็นรูปปั้นน้องควายนะคะ เป็นพื้นที่นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ บ้านเรือนไทย นี่นะคะ แล้วก็จะพามาชมนะคะ จะพาแม่ๆมาชมนะคะ แผนที่ประเทศไทยนะคะ แผนที่ประเทศไทย แล้วก็น้ำตกนะคะ น้ำตกพญานาคนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าก็ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะรกร้างนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะไปดูสถานที่นะคะ ที่น้องอันดานะคะ นี่นะคะ แต่ก่อนที่ทำงานของน้องอันดานะคะ ก็จะอยู่ตรงโน้นนะคะ น้องอันดาก็จะยืนนะคะ ยืนกินแตงกวานะคะ ยืนกินแตงกวานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะ แผนที่ประเทศไทย ที่สูงนะคะ ที่สุดนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโรงละครนะคะ ที่ทำการแสดงละครนะคะ เป็นนางรำนะคะ แต่ก่อนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้รับชมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ แต่ก่อนก็เต็มไปด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ ชาวจีนนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็เงียบเหงาซะเหลือเกินนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงละครนะคะ โรงละครแล้วก็โรงอาหารด้วยนะคะ นั่งทานอาหารแล้วก็นั่งชมการแสดงนะคะ นี่นะคะ แต่ก่อนน้องอันดาก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องชุดไทยนะคะ แต่งตัวนะคะ เป็นชุดไทยนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นศาลนะคะ บูชาพญานาคนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำตก น้องอันดาของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ยืนทานกล้วยนะคะ นี่นะคะ น้องอันดาของเราก็อยู่มุมนี้เลยนะคะ ลงมาปุ๊บก็จะเห็นน้องอันดาเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ สวนไทยพัทยานะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานพระนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ ที่บูชานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ น้องอันดาก็ยืนอยู่หน้าน้ำตกเลยนะคะ ก็จะเป็นวิวนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวนะคะ มาก็จะถ่ายรูปนะคะ ให้น้องอันดากอดนะคะ ให้น้องอันดากอดแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงละคร โรงการแสดงนะคะ ทำการแสดงด้วยนะคะ แล้วก็ทานข้าวด้วยนะคะ นี่นะคะ น้ำตกพญานาคนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ คุณแม่ค่ะ วันนี้จะพามาแม่ๆมาดูบรรยากาศนะคะ ที่พ่อควานแม่ควานนะคะ ที่ทำงานของน้องๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลบุศาลศาลาบูชานะคะ พญานาคนะคะ ปู่ศรีสุโธนะคะ กับแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ นี่นะคะ ก็บรรยากาศโดยรอบนะคะ ถ้าลงมาจากบันไดปุ๊บก็จะเจอน้องอันดาเลยนะคะ ที่น้องอันดาอยู่นะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ พระพรหมนะคะ ที่บูชานะคะ ไหว้สักการะนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มานะคะ ไหว้สักการะนะคะ มีพระพรหมนะคะ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีพระพิฆเนศนะคะ นี่นะคะ ที่ได้บูชานะคะ มาสักการะนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพงนะคะ สวยเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น อุโมงค์พันไม้นะคะนี่นะคะเป็นพันไม้นะคะ หลายชนิดมากๆเลยนะคะแต่ก่อนก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะพัดลมไอน้ำนะคะ มีพัดลมไอน้ำด้วยนะคะเวลาเดินผ่านนะคะก็จะ ลมเย็นสบายเลยนะคะแล้วก็มีไอน้ำนะคะพ่นออกมาด้วยนะคะแต่ก่อนนะคะ นี่นะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะรกร้างนะคะรกร้างเพราะว่าไม่มีนะคะไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะก็จะเดินทะลุไปนู่นนะคะ ฝั่งเป็นศูนย์อาหารนะคะเดินไปหาน้องอันดานะคะที่ทำงานน้องอันดานะคะ นี่นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะเดินนะคะ แล้วก็มีนะคะ เป็นมีกิจกรรมนะคะ ประเพณีสงกรานต์นะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะชาวจีนนะคะก็แต่งตัวนะคะเป็นเสื้อลายดอกนะคะกางเกงสีเปานะคะ ก็จะมีการเล่นน้ำนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีการสาดน้ำนะคะเล่นน้ำนะคะ นี่นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็ จะเป็นนะคะเกยนะคะ แต่ก่อนนะคะรับ ทัวร์นะคะนักท่องเที่ยวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ นั่งรอนะคะ นั่งรอรถนะคะ รถทัวร์เอ้ยรถ พาเที่ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลประกรรมนะคะที่ พวกเราชาวช้างนะคะเคารพนับถือนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเกยนะคะ นี่นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะคะออฟฟิศนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่สถานที่เล่นสงกรานต์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่ารถนะคะท่ารถนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ โดยรวมนะคะที่สวนไทยพัทยานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตแม่คุณพ่อคุณแม่นะคะจบคลิปนะคะเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อ กดกระดิ่งนะคะเพื่อการแจ้งเตือนนะคะให้กับช่องพังอันดาพายนพเก้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าแม่ควานพูดผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ